Investment Minutes นาทีพลิกกลยุทธ์การลงทุนนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของภาพรวมแนวโน้มการลงทุนในตลาดหุ้นรวมทั้งกระแสฟันฟลอครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาประเด็นใหญ่ที่เกิดขึ้นที่ถูกจับตามองคือเรื่องของธนาคารกลางสวิตเซอร์แลนด์นะครับที่ประกาศยกเลิกการตรึงค่าเงินฟรังก์สวิสไว้กับค่าเงินสกุลยูโรครับส่วนสัปดาห์นี้หลายคนติดตามไปที่การประชุมของธนาคารกลางยุโรปหรือว่า ECB ว่าจะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมมากน้อยแค่ไหน และแน่นอนว่าจะส่งผลกระทบต่อกระแสเงินทุนเคลื่อนย้ายหรือว่าฟันฟลอในลักษณะใด วันนี้ครับเราจะไปพูดคุยกับคุณปริญ พานิชภักดิ์นะครับกรรมการผู้จัดการบล. ซี แอล เอส เอ ประเทศไทยอยู่ในสายคุยกับผมสวัสดีคุณปริญครับ
สวัสดีครับ
ครับสัปดาห์นี้เราประเมินภาพของการลงทุนภาพของกระแสฟันฟลอรวมทั้งแนวโน้มผลการประชุมของ ECB ยังไงบ้างครับ
ครับ คือมุมมองของ fund flow โดยรวมเนี่ยนะครับฝรั่งทางต่างชาติที่เราคุยด้วยเนี่ยยังมีความกังวลอยู่มากทีเดียวนะครับ กังวลจริงๆ
ครับ
ไม่ได้กังวลเรื่องสถานการณ์ในประเทศเรานะครับ แต่เรามองดูจากความหวือหวาหรือความผันผวน volatility ที่เขาเจอในตลาดต่างประเทศหลายตลาดเนี่ย
ครับ
ทำให้เขาอยู่ในโหมดที่เรียกว่า risk off นะครับ หรือมีความเสี่ยงได้น้อยมาก
อืม ครับ
ถ้าเรามองดูปีที่แล้วเนี่ยนะครับ volatility หรือความผันผวนในการขึ้นลงของหุ้นเนี่ยอเมริกาตลาดอเมริกาเนี่ยขึ้นลงทั้งสี่รอบนะครับยุโรปที่เจอไปเจ็ดรอบนะครับบ้านเราเองก็หลายรอบเหมือนกันเพราะฉะนั้น
ครับ โอ้ อ่ะฮะ
ทางฝั่งอเมริกาบ้านเรานี่แกว่งเกือบสี่ร้อยจุดด้วยปีแล้วผมจำไม่ผิดนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยฝรั่งค่อนข้างจะมีความรู้สึกที่ที่ระวังตัวระมัดระวังตัวเพราะเขาสามารถถูกคิดเมื่อไหร่ก็ได้นะครับแล้วฝรั่งเขาจะอยู่ในโหมดที่ยังไม่กล้าเสี่ยงพอไม่กล้าเสี่ยงปุ๊บเนี่ย
ครับผม อืม
fund flow มันเลยยังไม่ค่อยจะเข้ามาในตลาดเกิดใหม่อย่างอาเซียนหรือบ้านเรานะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่า
ครับ
บ้านเราเนี่ยเขาก็ต้องรอด้วยว่าให้ดูว่าว่าพิสูจน์ว่ารัฐบาลเนี่ยจะดำเนินนโยบายที่ชัดเจนและมีความแตกต่างจากประเทศอื่น คือเขามีทางเลือกเยอะใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเม็ดเงินที่มันทยอยเข้ามาเรื่อยๆเนี่ยอย่างเราเห็นเริ่มกลับมา
อ่ะฮะ
net net buy บางส่วนเมื่อตอนที่เกิดการปฏิวัติเมื่อตอนพฤษภาคมปีที่แล้วเนี่ยก็เพราะมีความนิ่งทางการเมืองมากขึ้นเพราะฉะนั้นปีนี้ก็เช่นเดียวกันถ้าให้ฝรั่งเขากลับมาจริงจังมากขึ้นเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ต้องเห็นความที่เรียกว่ามีนโยบายที่กล้า proactive ที่จะทำอะไรที่เป็นการปฏิรูปจริงจังหรือมีการกระตุ้นเศรษฐกิจจริงจังจากภาครัฐนะครับประกอบกับการที่อาจจะมีการนักท่องเที่ยวกลับมาเยอะจริงหรือมีการที่เรียกว่าการส่งออกไปบางตลาดที่ค่อยๆดีขึ้นนะครับผมว่าเงินทุนถึงจะไหลเข้ามาบ้านเราได้จริง
อ่ะฮะ ครับ ครับ อืมครับถ้า ECB มีการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมจะทำให้นักลงทุนกล้ารับความเสี่ยงเพิ่มมากขึ้นไหมครับ
ผมคิดว่าน่าจะมีความ appetite ที่จะกลับมาเสี่ยงมากขึ้นแต่เราอย่าลืมว่า ECB เนี่ยทุกคนตอนนี้ทุกคนมองคาดหวังและคาดหวังว่า ECB จะกระตุ้นแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้น ECB เนี่ย
ครับครับ
disappoint ไม่ได้เลยนะครับต้องมีการกระตุ้นทำการแก้รัฐธรรมนูญเพื่อทำ
อืม
คิว อี เต็มรูปแบบได้หรือถึงแม้แก้รัฐธรรมนูญไม่ได้ก็ต้องมีสัญญาณหรือมีการส่งสัญญาณจากเยอรมันซึ่งเป็นพี่ใหญ่ชัดเจนเนี่ยว่าทาง
ครับ ครับ
ECB พร้อมที่จะทำทุกอย่างที่จะกระตุ้นไม่ให้เกิดเงินฝืดเงินฟุบยืดยาวเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมว่าสัญญาณตรงนี้ตลาดต้องต้องไม่
อ่ะฮะ
disappoint เพราะทุกคนรู้อยู่แล้วว่า ECB จะทำอะไรบางอย่างภายในวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมนี้เพราะฉะนั้นเขาต้องไม่ไม่ทำให้คนผิดหวังนะครับไม่งั้นตลาดจะลงต่อได้อีก
อืม ครับแล้วในส่วนของตลาดหุ้นไทยล่ะครับธีมในการลงทุนช่วงนี้เราควรเกาะกระแสอะไรฮะ
ตอนนี้นะครับผมว่าในตลาดไทยเวลาคนเริ่มสนใจนะครับมันมีสองธีมใหญ่ๆก็คือธีมที่เกี่ยวกับการบริโภคในประเทศ ซึ่งหุ้นบางตัวที่เริ่มถูกมากแล้ว แล้วก็ได้ประโยชน์จากราคาน้ำมัน ซึ่งลงมาแรงมากเนี่ย
ครับ
การใช้จ่ายสอยบ้านเราน่าจะมีเม็ดเงินสภาพคล่องที่ดีขึ้น รัฐบาลเองคงจะประกาศนโยบายที่ช่วยชาวนาโดยที่เลือกบางกลุ่ม แล้วก็เลือกช่วยทางทางฝั่งชนบทมากขึ้นเนี่ยผมคิดว่าโอกาสสูงที่ทางการบริโภคในประเทศจะมีดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นคนต้องสนใจหุ้นที่เกี่ยวกับการบริโภคธีมที่สองเรื่องท่องเที่ยวเริ่มกลับมาชัดเจนนะครับผมพากองทุนต่างชาติมาที่เชียงใหม่ใน
อ่าฮะ ครับ
นักลงทุนหลายคนที่นี่ดูธุรกิจที่เชียงใหม่โอ้โหคนคิวยาวเลยครับทั้งที่สนามบินที่ดอนเมืองที่สุวรรณภูมิแล้วก็มาที่เชียงใหม่นี่
ครับ อืม อ่าฮะ
คิวค่อนข้างยาวเลยเพราะฉะนั้นแล้วผมว่าสายการบินเต็มหลาย flight เลยครับเพื่อนๆหา
ครับ
flight กันไม่ค่อยได้
<laughs> ครับสุดท้ายครับในช่วงนี้กำลังประกาศผลประกอบการเราคาดหวังมากน้อยแค่ไหนหรือว่ามองไปยังอนาคตมากกว่าฮะ
ครับที่ผมคิดว่าหมวดธนาคารพาณิชย์เนี่ยนะครับเพลินไตรมาสสี่ยังไม่ได้ฟู่ฟ้านะไตรมาสหนึ่งก็ยังอาจจะทรงๆรอดูรอดูตัวอยู่ด้วยแต่ผมว่ามันผ่านจุดที่ต่ำสุดไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแบงก์ธนาคารบางตัวเนี่ยความคาดหวังค่อนข้างต่ำแล้วเพราะฉะนั้นมูลค่าหุ้นในกลุ่มธนาคารโดยเฉพาะธนาคารเล็กๆพวกธนาคาร
ครับ ครับ
consumer finance เนี่ยไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเล็กๆอย่างสวัสดิ์หรือเมืองไทยลีสซิ่งหรือธนาคารเกียรตินาคินธนาคารทิสโก้เนี่ยเพราะเป็นตัวที่ปันผลดีมากแล้วก็เอ่อ
ครับ ครับ
growth น่าจะกลับมาดีขึ้นมากในปีนี้ด้วยครับก็เป็นผมว่าธนาคารน่าจะมีโอกาสที่จะเซอร์ไพรส์ในในขาขึ้นมากกว่าลงนะครับ
โอเค ได้ครับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับเรามาประเมินภาพของการลงทุนภาพของ Fund Flow แล้วก็แน่นอนกลับมาพิจารณาที่ตลาดหุ้นไทยว่ากลุ่มไหนยังพอจะเข้าไปลงทุนได้ธีมอะไรที่ยังเป็นธีมเด่นสำหรับการลงทุนในช่วงนี้นะครับกับ Investment Minutes นาทีพลิกกลยุทธ์การลงทุนครับ